หลังจากที่พรวนดินในนานะครับ ให้กลับหน้าดินมันไม่เคยพรวนเลยแล้วมาพรวนปีนี้ครับ อย่างที่เห็น ก็เห็นว่าเป็นดินที่ออกสีเหลืองๆ คงจะเป็นดิน ก้นสระที่ขุดขึ้นมา จากที่ทำ หนองในโคกหนองนานะครับ เป็นดินที่ ไม่มีสารอาหารแน่ๆ ถ้าจะปลูกอะไรก็น่าจะยากอยู่ ก็เลยได้แนวคิดครับท่านผู้ชม จะต้องกวาดใบไม้ ตรงนี้ ตามที่เห็นนี่แหละครับ จะกวาดแล้วเราลงไปปิด กบหน้าดินไว้สักพักหนึ่ง ฝนลงมาหรือ อะไรก็แล้วแต่ใบไม้ก็คงจะเปื่อยไปเอง ก็จะเป็นปุ๋ยต่อไป แล้วค่อยปลูกพืชอาจจะเป็นปีหน้าหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เหมาะสมนะครับท่านผู้ชม คุณเน่งกำลังกวาดอยู่ครับ หัวมุมด้านโน้น กวาดใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวจะไปเกลี่ยกันอีกที สำหรับวันนี้ได้คราดใหม่ครับ <laughs> คราดแบบนี้ ก็ต้องมาใช้งานดู เราดูนะครับว่าถ้าเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร เอาใจช่วยตาหวังและคุณเน่งด้วยนะครับท่านผู้ชม ออกกำลังขณะที่ป่วยอยู่นี่แหละ จะได้แข็งแรงเร็วๆ <laughs> เวลาผ่านไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวโน่นเราก็จะลงตรงแปลงนาโน้นนะครับ